เชิญรังสิมันต์ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลในฐานะ สมาชิกรัฐสภา สำหรับการพิจารณาประเด็น เรื่องร่างพระราชบัญญัติว่าด้วย การออกเสียงประชามติที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอนั้น ผมต้องเรียนว่า นี่คือการพิจารณาวาระที่หนึ่งเป็นการพิจารณาในชั้นของการรับหลักการ ซึ่งหลักการตามพระราชบัญญัตินี้ร่างพระราชบัญญัตินี้เขียนเอาไว้กว้างครับ นั่นคือให้มีกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่จะต้องมีกฎหมายนี้ก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่กำลังทำกันอยู่นั่นคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพิ่มเติมพุทธศักราช 2560 ท่านประธานครับ ลำพังถ้าเราพิจารณากันแค่เพียงหลักการ เราจะไม่พบถึงพิษภัยหรือข้อควรระวังของร่างกฎหมายฉบับนี้ เนื่องจากมันเขียนเอาไว้ค่อนข้างกว้าง แต่หากเราพิจารณาในเนื้อหาสาระที่อยู่ข้างใน ผมคิดว่ารัฐสภามีความจำเป็นที่จะต้องกังวลต่อร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยกันสองเรื่อง นั่นคือ 1. บทเรียนในอดีตของการจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2559 และ 2. ปัญหาในเนื้อหาสาระของร่างพระราชบัญญัติที่อาจจะก่อให้เกิดความโกลาหลและการละเมิดสิทธิมนุษยชน ท่านประธานครับในส่วนของบทเรียนในอดีตนั้น ผมต้องเรียนว่าในการจัดทำประชามติครั้งนั้น มีขึ้นเพื่อถามประชาชนว่าจะรับหรือไม่รับต่อร่างรัฐธรรมนูญซึ่งคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่นำโดยอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ ร่างขึ้นมา ปรากฏว่าหลังการลงประชามติมีพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์ประมาณ 29.7 ล้านคน ผลที่ออกมาคือมีผู้ที่เห็นด้วย ที่จะรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้น มากกว่าผู้ที่ไม่เห็นด้วย ทำให้ร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวถูกบังคับใช้เป็นรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มาจนถึงปัจจุบัน ถามว่าปัญหาของประชามติครั้งนั้นคืออะไร ปัญหามีว่าในระหว่างที่มีการรณรงค์ประชามติ ว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ มีการบันทึกข้อมูลอย่างกว้างขวางว่ามีการดำเนินคดีกับคนที่เห็นต่างต่อร่างรัฐธรรมนูญ 64 รายถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา 61 ของพรบประชามติ ปี 59 131 คนนะครับถูกดำเนินโดยคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 3/58 เบ็ดเสร็จรวมกันเกือบ200 คน ตัวอย่างของผู้ที่ถูกดำเนินคดีหนึ่งในนั้นไม่ใช่ใครอื่นครับผมนี่แหละ ที่ถูกดำเนินคดี ถูกเอาไปขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ12 วัน ผมยังจำได้ดีว่าในวันที่ผมอยู่ในเรือนจำเวลานั้นเป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย 3ถึงบ่าย 4ผมกำลังอ่านหนังสืออยู่อ่านหนังสือเรื่อง Hunger Game ครับ ในระหว่างที่กำลังอ่านหนังสือ มีเพื่อนนักโทษ2คนนั่งคุยกันข้างๆผม พวกเขากำลังปรึกษากันว่า คดีของตนเนี่ย ควรจะทำอย่างไร คนหนึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าผิดในเรื่องของลักทรัพย์ถามอีกคนที่น่าจะมีประสบการณ์มากกว่า ว่าควรจะเลิกสู้คดีไหม ควรที่จะสารภาพให้มันจบๆกันไปไหม อีกคนที่น่าจะผิดเรื่องฉ้อโกง ก็บอกว่าอย่าไปสู้เลย ยิ่งสู้ยิ่งยาวรับไปดีกว่า พวกเขาคงรู้สึกว่าผมกำลังนั่งฟังอยู่จึงหันมาถามว่าแล้วผมน่ะผิดอะไร ผมก็บอกเขาว่า ผมไปแจกใบปลิวไม่ให้คนรับร่างรัฐธรรมนูญ เขาถามผมว่าเดี๋ยวนี้ข้างนอกเขาแจกใบปลิวแล้วมีความผิดด้วยเหรอ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง ก็ได้แต่คิดอยู่ในใจว่าการดำเนินคดีต่อคนที่เห็นต่าง ในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ มันขัดต่อสามัญสำนึกของคนทั่วไป มันแสดงให้เห็นว่าการลงประชามติครั้งนั้น เป็นกระบวนการที่วิปริต เป็นกระบวนการที่ไม่สามารถทำให้คนทั่วไปเข้าใจได้จริงๆว่า ถ้ามีการเปิดให้ลงประชามติเพราะเหตุใดจึงไม่สามารถรณรงค์ได้ นี่คือเหตุผลว่า ทำไมรัฐธรรมนูญปี 2560 มันจึงขาดความชอบธรรม ก็เพราะมันมีทั้งคราบน้ำตา มันมีความเจ็บปวดที่อยู่เบื้องหลัง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม รัฐธรรมนูญฉบับนี้แค่เพียง3ปี จึงมีคนขอให้แก้ไข หรือมากไปกว่านั้นคือร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมอธิบายมาถึงตรงนี้ หลายคนคงรู้สึกว่าเพราะเหตุใดพระราชบัญญัติ ประชามติปี 2559 จึงกลายเป็นเครื่องมือในการทำลายฝ่ายตรงข้ามใส่ร้ายทางการเมือง แทนที่จะกลายเป็นเครื่องมือในการปกป้องเสรีภาพของประชาชนกลับได้ผลตรงกันข้าม นั่นก็เพราะว่าพรบดังกล่าว มีการใช้ถ้อยคำที่คลุมเครือ เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ของรัฐตีความได้อย่างกว้างขวาง เป็นผลร้ายต่อผู้รณรงค์ดังที่เพื่อนหลายๆคนได้อธิบายถึงมาตรา 61 ที่มีการใช้ถ้อยคำตัวอย่างเช่นเขียนว่าก้าวร้าวหยาบคายปลุกระดมข่มขู่ ซึ่งการระบุเงื่อนไขหลายแบบนี้ ได้นำไปสู่การสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัว และข้อเท็จจริงก็อย่างที่ทุกคนทราบคือมีการดำเนินคดีอย่างกว้างขวางต่อคนที่ เห็นว่าร่างรัฐธรรมนูญนั้นไม่ควรที่จะรับ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ท่านประธาน ก็เพื่อจะบอกว่า เราไม่ควรจะมีกฎหมายแบบนั้นอีก แต่น่าเสียดาย ผมคงได้ฝันไป คงได้แต่ฝัน เพราะอะไร เพราะร่างที่ท่านส่งเข้ามาในสภามีปัญหาด้วยกัน3ประการครับ ประการแรกมาตรา 60 อนุ 3 ของร่างพรบประชามติครั้งนี้ มีการใช้ถ้อยคำที่คลุมเครือไม่ต่างอะไรกับพรบประชามติปี 59 นั่นคือการบัญญัติถ้อยคำว่าหลอกลวงบังคับขู่เข็นหรือจูงใจ เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง ให้กลายเป็นความผิด และยังมีการบัญญัติถ้อยคำว่าหรือเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่จะออกเสียงประชามติอันเป็นเท็จ ให้กลายเป็นความผิดด้วย การใช้ถ้อยคำกว้างๆแบบนี้อาจจะเกิดปัญหาในการตีความ และทำให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายเพื่อกลั่นแกล้งผู้รณรงค์ประชามติได้ ไม่ต่างอะไรกับที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีต และถ้าพูดถึงเรื่องของโทษ10 ปีเหมือนกันครับปรับ 200,000 บาทและเปิดให้ศาลใช้ดุลพินิจในการวินิจฉัยในการตัดสิทธิทางการเมืองถึง5 ปี เราจะได้บรรยากาศที่ไม่แตกต่างอะไรกันเลย ถ้าเราใช้ร่างเนื้อหาแบบนี้ ประการที่2ครับท่านประธานขออนุญาตใช้เวลาสักครู่ มาตราที่31ที่เป็นเสมือนการนิรโทษกรรมไกลๆให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีสาระสำคัญคือถ้าการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายฉบับนี้ หากเป็นไปโดยสุจริต ก็ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาและทางปกครอง ประเด็นคือการบัญญัติแบบนี้เนี่ยมันสอนนัยยะว่าอาจจะมีการกระทำที่เป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้รณรงค์หรือประชาชนที่ไปลงประชามติได้ แล้วแค่อ้างว่าทำตามกฎหมายทำเพราะวินิจฉัย ว่ากฎหมายเนี่ยมันมีหน้าตาแบบนี้เนี่ยแม้มันจะก่อผลร้ายกับใครก็ตามมากเพียงใดเนี่ยก็ไม่ต้องรับผิดชอบ การบัญญัติแบบนี้อาจจะกลายเป็นการสร้างความเหิมเกริมให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ และเป็นการสร้างบรรยากาศที่หวาดกลัวให้กับประชาชน ก่อนหน้านี้เราพูดกันเยอะครับเรื่องการเซ็นเช็คเปล่านี่แหละครับคือตัวอย่างของการเซ็นเช็คเปล่านิรโทษกรรมไว้ล่วงหน้า ประการสุดท้ายครับ การกำหนดให้การออกเสียงประชามติตามร่างพรบนี้จะต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจึงจะถือว่าเป็นการออกเสียงประชามติที่มีผลโดยกฎหมาย หมายความว่าต่อไปนี้ ถ้าจะต้องมีการลงประชามติกัน จะต้องมีพี่น้องประชาชนอย่างน้อย26ล้านคน มาลงประชามติ ฟังแบบนี้เหมือนจะดูดี แต่ปัญหาก็คือว่าการออกเสียงประชามติทุกฝ่ายในสังคมต้องมาช่วยกัน ให้ประชาชนเนี่ยออกมากันให้มากที่สุด ภาครัฐเองก็มีหน้าที่ต้องประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนลงประชามติด้วยเช่นกัน แต่การกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ ที่ทำให้การไม่มาออกเสียงประชามติ ถูกทำให้มีผลลัพธ์ไม่ต่างอะไรกับการไปลงมติว่าไม่เห็นชอบ ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะเข้าทางรัฐบาลที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับการลงประชามติในเรื่องนั้น เช่นนี้แล้วรัฐบาลก็อาจจะปล่อยปละละเลย ให้มีการรณรงค์หรืออาจจะปล่อยปละละเลยไม่รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนออกมาลงประชามติก็ได้ สุดท้ายแล้วครับท่านประธานครับ ผมเสียดาย ที่ร่างกฎหมายฉบับนี้ วางข้อจำกัดการรณรงค์หรือการแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในการออกเสียงประชามติ มากกว่าที่จะยืนยันอย่างหนักแน่น ว่าประชาชนสามารถที่จะรณรงค์ได้อย่างเต็มที่ วิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่ โดยเจ้าหน้าที่รัฐจะต้องไม่กระทำการขัดขวาง กระบวนการดังกล่าวของประชาชน บางคนอาจจะแย้งว่า ในกระบวนการประชามติก็ต้องถือว่าประชาชนมีเสรีภาพอยู่แล้ว นั่นคือหลักทั่วไปทางกฎหมายครับ แต่ผมต้องยืนยันว่า วันนี้เนี่ยเราอยู่ในสภาพสังคมที่ไม่ปกติ เรามีรัฐบาล ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมอย่างกว้างขวาง เรามีองค์กรตุลาการที่ประชาชนมีความเห็นว่าช่วยเหลือผู้มีอำนาจ และที่สำคัญเรามีตำรวจที่ใช้กฎหมายในการดำเนินคดี ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่า เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง ราวกับว่าตำรวจวันๆไม่มีเรื่องอื่นทำแล้วครับจับผู้ชุมนุมอย่างเดียวดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมอย่างเดียว นี่คือสภาพที่เป็นปัญหาต่อการใช้สิทธิเสรีภาพ สุดท้ายอย่างนี้ครับท่านประธาน ในฐานะที่ครั้งหนึ่งผมเคยเป็นผู้รณรงค์เมื่อปี 59 แล้วก็ถูกจับเข้าไปในเรือนจำ ผมขอยืนยันอีกครั้งว่า เหมือนที่เราเคยได้ยืนยันเมื่อปี 59 ว่าผู้ที่รณรงค์ประชามติและถูกดำเนินคดีจากการรณรงค์ไม่รับกับอนาคตที่ไม่ได้เลือก เราคือผู้บริสุทธิ์ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ ต่อไป